Oh, ayah yo. Gaduh.
เลย
Ai, luah tu.
ครับคราวนี้เราเจอปลาหมึกฝูงใหญ่ๆนะครับคิดว่าน่าจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แต่ตอนนี้
ระวังกล้องโดนน้ำเค็มนั่น
ไรเฟิลเราไม่พร้อมครับ <laughs> เนื่องจากไรเฟิลได้ลงไปแล้วหนึ่งรอบ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะทันหรือเปล่าตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่เห็นตัวมันละเมื่อกี้ลองชะโงกดูประมาณสัก 50-60 ตัว ตอนนี้เท่าที่ดูไม่มีเดี๋ยวจะน็อกด้วยไฟอีกทีหนึ่งนะครับไอ้มือปืนเราขาสั่นเลยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูสักระยะหนึ่งนะครับว่าเป็นไฟสีแดงโอเคเดี๋ยวจะมีการน็อกล่อนะครับเฟิร์สดูนะครับหมาเปล่าโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับสังเกตนะครับอ๋อเอาโอ้โหสะใจมากครับตอนนี้อยู่ในตะข่าย
Masuk bawah ni dah
เราจะทอดไปประมาณกลางๆนะครับเพราะว่าไม่ทันนะหัวมันเข้ามาใต้ท้องเรือซะก่อน
Apa dah ada
เห็นครับเห็นชัดเจนโอเคคราวนี้รู้สึกว่าตากล้องก็ยืนไม่ติดแล้วครับรู้สึกว่าเที่ยวนี้จะได้เยอะน้ำมันหยุดเดินนะครับน้ำนิ่งตอนนี้ผมคิดว่าคลิปอย่างเงี้ยคงไม่มีใครถ่ายอีกนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะรวบด้วยห่วงตะกั่วเพื่อให้ตีนแหมันรวบเข้าหากันนะครับเพื่อให้ถุงมันรวบแล้วก็ปลาหมึกมันจะไม่หลุดไปไหนอันนี้ก็ดึงไปว่าไงเมื่อกี้เรดาร์ใช้ได้ <laughs> เรดาร์ใช้ได้อะเรดาร์โอเคเมื่อกี้เป็นการตรวจจับด้วยเครื่องซาวน่านะครับโอเคติดมาตั้งแต่หัวเลยครับหัวแหโอเคโอ้ขึ้นมาเป็นระยะระยะครับตลอดแนวโอเคครับมาละเห็น เดี๋ยวดูโอ้โห รู้สึกมือปืนยกไม่รอดนะครับ โอเค นะครับขึ้นมาแล้ว
Alamak.
นะครับโอ้โหร้องเลยครับ <laughs> มือปืนร้องเลย ทีนี้น่าจะได้สักประมาณสัก
กี่กิโลได้
3 ถึง 4 กิโล นะครับประมาณ4 กิโล ดูเอา เฟิร์สนั่นนะ เอาหมึกเอาแม่
Tak habis lagi sana. Baik, kepala kau ni
ผมก็ ลืม เบ็ดไปเลย
kau urat.
ลืมเบ็ดไปเลย
Hai mai mok dia mati.
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด โอเคแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าเรือจะออกมาน้อยน้อยลำ มันก็เลยเป็นชัยชนะของเรา นะครับฝั่งหลังผมเนี่ยไม่มีเลย มีอยู่ไม่เยอะ นะ โอเค มาดูได้คร่าวๆนะครับสายตา อ๋อโอเค ผมมาที่นี่ประมาณ3 วันสามารถยืนได้แล้วครับตอนแรกก็คลาน ในตะกร้าเป็นเที่ยวแรกนะครับอันนี้เป็นเที่ยวที่2สำหรับการทอด ลักษณะเรือจะโคลงเคลง สักหน่อย ไม่มีเรือวิ่งเข้ามาหาเรา ลำหนึ่ง ไม่แน่ใจนะครับว่าวิ่งมาผ่านมาทางนี้หรือเปล่าจะได้ยินเสียง อันที่ทิ้งไปนะครับเป็นปลาหมึก กาเตาะ โอเค ประมาณ4 กิโลเที่ยวนี้ ครับก็คิดว่าจะให้เต็มตะกร้านี้นะครับแล้วค่อยกลับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้ดูรอบต่อไปอันนี้เรามาตกปลากัน